ขอบคุณครับ สบู่สมุนไพรก้อนกลมอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อนกับน้องต้นน้ำครับ ตะกลมเหมือนก้อนสบู่ตัวพี่ก็พอรู้ว่าใจสบู่อิงอ่อนสวยทางร่างกายถ้าใครเห็นงามงอนสวยทางร่างกายถ้าใครได้เห็นคงอ่อนสอนสวยจริงอิงอ่อนที่ได้ขอจองไว้เป็นดวงใจ สาวสวยยุคใหม่ถูกใจสิ่งนี้อิงอ่อนชื่อนี้รับรองดีไม่ผิดหวังผิวขาวตัวแม่ผิวนุ่มชุ่มฉ่ำสบู่ก้อนกลมลองใช้เป็นประจำผู้บ่าวหมอลำเขาการันตีถึงแฟนแฟน อิงอ่อนมาแล้วเด้อพี่น้องอิงอ่อนมาแล้วเด้อพี่น้องให้พากันลองเปิดใจใส่เบิ่งสมุนสมุนไพรสุดผิวนุ่มเด้งเด้งเด้งก็เด้ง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 ก็เด้ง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 หัวใจผมมอง แค่เธอลงละเด้อผู้สาวอิงอ่อนเห็นแล้วอ่อนสอนอีหลีเด้อ อีหลีเด้อ ตาตากลมเหมือนก้อนสบู่ ตัวพี่ก็พอรู้ว่าใช่สบู่อิงอ่อนสวยทั้งร่างกายแต่ใครเห็นงามงอนสวยทั้งร่างกายแต่ใครได้เห็นคงอ่อนสอนสวยจริงอิงอ่อนที่ได้ขอจองไว้เป็นดวงใจ สาวสวยยุคใหม่ถูกใจสิ่งนี้อิงอ่อนชื่อนี้รับรองดีไม่ผิดหวังผิวขาวตัวแม่ผิวนุ่มชุ่มฉ่ำ สบู่ก้อนกลมลองใช้เป็นประจำผู้บ่าวหมอลำขอการันตีถึงแฟนแฟน อิงอ่อนมาแล้วเด้อพี่น้องอิงอ่อนมาแล้วเด้อพี่น้องให้พากันลองเปิดใจใส่เบิ่งสบู่สมุนไพรสุดผิวนุ่มเด้งเด้งเด้งก็เด้ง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 ก็เด้ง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 หัวใจผมมองแค่เธอลงมาเด้อผู้สาวอิงอ่อนเห็นแล้วอ่อนสอนอีหลีเด้อ อีหลีเด้อ
เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรใหม่ สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละสิบบาท เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
มันอยู่ที่ใจไม่เชื่อไหวจะมายังไงอะไรก็ได้อยู่ ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู ไม่มีลิมิตเข้ามาแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออก ตั้งจะเดินกันตั้งแต่เช้าตรู่แต่ก็ใครใครก็หน่อยเรามันสุดรู้รู้กันอยู่เรามันคนกันร้อย ใจกันร้อย ไม่มี ชีวิตกันร้อย ถ้าหากว่าใจโอเคทำกันเท่ๆมันจะเอาอยู่ ระดับของมันการันตีอารมณ์ฟรีๆอย่างนี้ที่ฉันสู้ ไม่มี limit มากแค่ไหน ไม่มี limit ให้ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยในคนของคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นกันตั้งแต่เช้าตรู่แต่ก็ใครใครก็หน่อยเรามันสู้ รู้รู้กันอยู่เรามันคนกันร้อย ใจกันร้อย ไม่มี ชีวิตกันร้อย เรามันคนกันร้อย ใจกันร้อย ไม่มี ชีวิตกันร้อย ขอเสียงไปรุ่นใจกันร้อยหน่อยแล้ว ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมอะไรยังไงก็ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนนั้นมีตามองสมองก็คิดดู ไม่มี limit เข้ามาแค่ไหน ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยในคนของคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นกันตั้งแต่เช้าแต่ก็ใครใครก็หน่อยเรามันสู้ รู้รู้กันอยู่เรามันคนกันร้อย ใจกันร้อย ไม่มี limit ชีวิตกันร้อย ถ้าหากว่าใจโอเคทำเรื่องแค่เทมันก็เอาอยู่ ระดับของมันการันตีอารมณ์ฟรีๆอย่างนี้ที่ฉันสู้ ไม่มี limit เข้ามาแค่ไหน ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นกันตั้งแต่เช้าตัวแต่ก็ใครใครก็หน่อยเรามันสุดรู้รู้รู้กันอยู่ว่าเรามันคนกันร้อย ใจกันร้อย
พลังเอ็มพลังใจเกินร้อยกับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ สูตรใหม่ครับสูตรผสมน้ำผึ้งขวดละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับพร้อมกับสบู่สมุนไพรก้อนกลมจากอิงออนสวยจริงอิงออนทั้งสามสูตรสามแบบครับช่วงนี้เสียงผู้มาต้อนรับทีมตลกอาบีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
เป็นอย่าง
สวัสดีค่ะ
นี่ไหมพลาดสามพลาดไปสามเพลงเหรอว่าถ้าได้คิดว่าสิเข้าไปจักหน่อยนะบ่
เอาเนื่องในวันพิเศษ
โอ้วันพิเศษ
เออ
เออวันเกิดน้อง
อ่า
ครบรอบเท่าไหร่น่ะตาม
ยี่สิบปีพะนะ
ครบรอบยี่สิบปีเออ
เออซ้ำข่อยเลย
ฮะ
ซ้ำข่อยเลย
เนี่ยมาเสียอายุหน่อยแท้
จะได้ขออนุญาตแม่แม่เอาน้องไป แต่งตัวก่อนได้บัดนี้จะได้ออกอีกรอบหนึ่งอยู่
ค่ะขออนุญาต แม่แม่นะคะขออนุญาตพี่ๆที่ถ่ายรูปกับศิลปินด้วยนะคะ
เฮ้ย น้ำ มาคือมึงเถอะ
ธรรมดาหลักกูกับตาหักเนาะ
เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะ
เออ
ครับขอบคุณ
คะ
เก็บเอาเก็บเอาเก็บพ่อแล้วกับเขาไปคนที่มาเบิงมูเอีย
หลายๆครับ
จ้า อาจจะขออนุญาตแม่แม่นิดนึงเดี๋ยวออกมาอีกรอบนึงเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อน
ขอบคุณความหักความเมตตาจากพี่จากน้องพี่แม่ขา
ขอบคุณ
ครับผม
ได้สำนีก็ถือว่าดีใจเด็บเดินมันกว้างมันเป็นธรรมดา
แมนครับ
เพราะแม่นคนหน่อยดิ
ไปอย่างล่ะ
เพิ่นแอมสังกะสีกวาง
เออ
<laughs> แล้วก็มาเรื่อยๆดอกพี่น้องเฮาพอได้เด้อผู้คนบอกว่าเลิกงาน
แมนค่ะ
แล้วก็ผู้คนก็เหตุการณ์ต่อไปมันหยุดได้ตับ
แม่นบอกค่ะ
แมนเหตุการณ์ที่เดี๋ยวนี้ผมมีมือหยุดเวียนเอาบางทีเขาไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เด้หยุดวันจันทร์หยุดอังคารหยุดวันพุธแล้วแต่มือ
เอาก็หยุดหลายแท้
เอาพอหมายถึงว่าแล้วแต่มือผู้คนหยุดมาตรงกัน
ว่า
แมนครับเวียนกันเหตุการณ์เหตุงานเอามาสู่เวียกสู่การสู่งานพี่น้องอีสานบ้านเฮา
ช่วงนี้เป็นช่วงของที่งานตลก
ครับ
ปกติที่เป็นเลี้ยงเป็นเล่าดีๆที่ตลกนี่
ออกมาหาพี่หาน้องหลายๆรูปแบบงานโชว์ก็ได้ตัดออกเพราะว่าพี่
เออ
ครับ
น้องหลายคนเบิ่งไปแล้ว แล้วกับมื้อนี้เวลามันกระชั้นชิดเวลามันบังคับ ก็เลยตัดออกได้มารอบหน้าจังแก้ตัวไม่พี่แม่ขา
ครับ เอาเจ้าสั่นกระเต้ยสังพังสนามพี่น้องได้ฟ้อนได้มวนไปน้ำกันเนาะ
จ้าเอาลงมาพี่เป็นยังไปยืนอยู่สูง
ไฟมันมืด
<laughs> เออเอาอาจารย์เต้ยจังน้อยกันแล้วกันจนนี้พระพี่น้องฟ้อน
เอาฟังเตย มวนบ่บุ
วันวันวัน
มันเหมือนกับศิลปินสาวมากความสามารถท่านแรกค่ะน้องตุ๊บตับไก่ต๊อก
ต้องความ